นักศึกษาพยาบาลปี2เนี่ยค่ะบอกว่าเขามีความเครียดทุกวันเขามีความรู้สึกเขาเหนื่อยมากพอเวลาเขาไปขึ้นบอร์ดหมายความว่าไปขึ้นหอผู้ป่วยค่ะแล้วเขามีความรู้สึกเขาเหนื่อยเขาเรียนหนังสือเขารู้สึกเขาเหนื่อยทำไมเพื่อนๆไม่เป็นเลยแต่ตัวเขาเขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยแล้วก็เขาเครียดแล้วเขากลับมาร้องไห้ทุกวันแล้วก็เขาไม่สามารถที่จะ ระบายกับใครได้เพราะเขาไม่มีเพื่อนสนิทที่จะมาให้คอยระบายเขาไม่สามารถที่จะไปเล่าให้กับพ่อแม่ฟังด้วยซ้ำสังเกตนะคะว่าเด็กคนนี้เนี่ยเขาจะมีความโดดเดี่ยวอยู่คนเดียวมีความรู้สึกเครียดนะยังดีที่ว่าเขามีโซเชียลอยู่นะคะเขาก็มาทำในโซเชียลออกมาลักษณะของการเป็นคลิปโดยที่เขานั่งร้องไห้แล้วก็มีความรู้สึกว่าการเรียนพยาบาลทำไมเรียนนานจังเรียนตั้ง4ปีตัวเขาเองเขาบอกว่าเขาก็ชอบนะพยาบาลไม่ใช่เขาไม่ชอบนะเขามีความรู้สึกว่าพอเวลาเขาได้ขึ้นบอร์ดเขาไปดูแลคนไข้ไปคุยกับคนไข้ไปทำนู่นทำนี่กับคนไข้แล้วเขามีความรู้สึกว่าเขามีความสุขนะแต่ว่าไม่รู้ทำไมเขาเครียดจังแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่ามันเพลียไม่มีแรงนะตัวนี้แหละค่ะเป็นตัวที่บ่งบอกนะคะว่าเขาเข้าข่ายน่าจะเป็นโรคซึมเศร้าแล้วนะคะเพราะเนื่องจากว่าภาวะที่เขาเครียดมากเกินไปจนสารเคมีในสมองของเขาเนี่ยมันเกิดภาวะไม่สมดุลเกิดขึ้นแล้วพอเวลาเป็นโรคซึมเศร้าเหล่านี้เนี่ยก็สังเกตว่าจะมีคนมาแนะนำเขาเยอะแยะว่าอย่างนู้นอย่างนี้คำแนะนำเหล่านั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะช่วยเขาได้แล้วนะคะเพราะว่าคนที่เป็นภาวะซึมเศร้าไม่ว่าเราจะแนะนำอย่างไรกับเขาเขาไม่สามารถที่จะปรับตัวเองได้นะคะเพราะว่าเกิดจากความที่เขามีปัญหาทางด้านสารเคมีในสมองงั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวเขาเนี่ยจะต้องไปพบแพทย์นะคะก็คือไปหาจิตแพทย์นะคะเพื่อที่จะไปให้รับยาสารเคมีที่เขาขาดไปเนี่ยค่ะเข้าสู่สมองของเขาเพื่อปรับสมดุลให้กับร่างกายแล้วจะทำให้เขากลับเข้ามาสู่ภาวะปกติได้อีกครั้งหนึ่งนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยเขาจะต้องมีการปรับนะปรับตัวเองในพฤติกรรมความคาดหวังในตัวเอง ซึ่งคิดว่าที่เดาเอาเองนะคะว่าคิดว่าน่าจะเกิดจากความที่ว่าพ่อแม่หรือว่าญาติของเขาเกิดความคาดหวังในตัวเขานะคะพอเขาเกิดการคาดหวังปุ๊บเขาก็เลยไม่กล้าที่จะไปบ่นให้กับคนในครอบครัวฟังนะคะว่าตัวเขาเองกำลังมีความทุกข์ในการที่เรียนหนังสือเรียนพยาบาลเขารู้สึกเขามีความทุกข์มีความเครียดเพราะเกิดอย่างนั้นเนี่ยเขาก็เลยไม่สามารถที่จะระบายกับใครได้แล้วยังโชคดีว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยมันยังมีโซเชียลที่ทำให้เขาระบายได้ร้องไห้ได้ระบายกับโซเชียลได้นะคะมันก็จะมีคนมาให้กำลังใจเขาแต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะช่วยเขาได้แล้วนะคะมันควรที่จะไปพบแพทย์เพื่อได้ยา เพื่อจะปรับความสมองด้านสารเคมีเขาก่อนหลังจากนั้นเขาก็จึงจะสามารถที่จะปรับพฤติกรรมได้นะคะแล้วเขาก็มีความทุกข์แล้วเขาไม่มีความสุขกลับมาร้องไห้ทุกวันสิ่งที่สำคัญก็คือว่าควรที่จะให้เขา drop ไว้ก่อนนะคะก็คือไปคุยกับอาจารย์ได้เลยนะคะเพราะว่าตัวเองก็เคยเป็นพยาบาลมาก่อนก็มีความเครียดอยู่บ้างแต่ว่าก็ยังปรับตัวได้แต่น้องเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะปรับตัวได้แล้วนะคะควรที่จะไปคุยกับ อาจารย์พยาบาลนะคะไปคุยว่ามีอาการแบบนี้แบบนี้เนี่ยแล้วก็อาจจะต้องขอ drop ไว้ก่อน drop ไว้ก่อนเพื่อจะรักษาตัวเองให้หายก่อน พอหลังจากที่รักษาตัวเองหายแล้วหรือว่าดีขึ้นแล้วเนี่ยก็ค่อยกลับมาเรียนใหม่ อันนี้เป็นวิธีการแก้ที่ถูกต้องที่สุดนะคะ เพราะจากที่ว่าตัวเองมีประสบการณ์แล้วก็เคยเจอคนไข้ลักษณะอย่างนี้มาก่อนนะคะ ก็เลยอยากจะฝากว่าถ้าเกิดว่ามีใคร เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีลูกนะคะ อย่าไปคาดหวังในตัวเขามากเกินไป ให้ถามไถ่เขาตลอดเวลาแม้กระทั่งเด็กที่เขาไปเรียนมหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นคณะไหนๆก็แล้วแต่นะคะ มันจะมีภาวะเครียดเสมอนะคะ เพราะว่าการเรียนมหาวิทยาลัยมันจะต้องช่วยเหลือตัวเองอย่างมากนะคะ แล้วมันจะมีการเรียนที่สูงขึ้น แล้วมันก็จะเกิดความเครียดมากขึ้น เพราะว่าจะมีการทำงานทำอะไรมากขึ้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้เนี่ยอยากให้ผู้ปกครองสังเกตนิดนึงพอเราสังเกตปุ๊บเราจะต้องให้ความช่วยเหลือเขาให้เขาสามารถที่จะระบายความรู้สึกต่างๆ ที่เขารู้สึกเครียดรู้สึกว่ามันไม่โอเคหรืออะไรเงี้ยให้เขาได้เล่าให้เราฟัง แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่เขาบอกไม่ไหว นะคะ อยากให้พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยฟังเขาถ้าเขาไม่ไหวให้เขา drop ไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปบอกเขาไม่เป็นไรหรอกทนไปอีก 2-3 ปี คนที่เป็นโรคซึมเศร้าเขาทนไม่ได้นะคะ บางทีผ่านไปแค่วันเดียว2วันเขาก็รู้สึกว่าชีวิตเขามันแย่มากๆแล้วนะคะ มันเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถที่จะผ่านได้จริงๆนะ ให้เขารักษาให้เขาดีก่อนแล้วค่อยกลับมาให้เขากลับไปเรียนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นอยากจะฝากผู้ปกครอง